สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel ค่ะ วันนี้นะคะ เรา คือแม่หมอ คุณกับแม่หมอจะมาดูกันนะคะ มาดู เอ่อ random หรือ topic ในหัวข้อเรื่องชื่อว่าที่ชื่อว่า ฟังใจคนเงียบ อ่านะสถานการณ์เงียบ หรืออาจจะเป็นแบบไม่เงียบนะ สามารถมองเห็นสามารถเห็นกันอยู่ทางโซเชียลหรือทาง ตัวจริงก็ได้นะคะ ฟังใจคนเงียบเนี่ยประมาณว่า อยากรู้ ใจของเขาบางทีบางท่านนะคะ เขาก็ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกนะคะ ไม่ไม่ไม่แสดงความรู้สึกอะไรเงี้ยเออไม่ได้บอกความรู้สึก แต่บางท่านที่บอกแล้วก็อ่าเราก็มาดูได้นะคะว่าในใจเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ topic นี้ก็จะเน้นไปในเรื่องของความเงียบนะคะ ฟังใจคนเงียบนะ มาดูซิมาฟังใจเขากัน ว่าในใจของคนเงียบของคุณนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรบ้าง ในความเงียบนี้ในตอนนี้นะคะ โอ้ สามดาบ Three of Swords Wheel of Fortune เขา ในความเงียบนี้เขาเครียดมากนะ อู้ Ten of Swords สิบดาบหนึ่งดาบ อะไรอะมีแต่ดาบทั้งนั้นเลยอะคุณสามดาบสิบดาบแล้วก็หนึ่งดาบ ในความเงียบนี้ในคะ คือเขาเครียดมากเลยอันดับแรกเลยสามดาบ เครียดกับการที่จะต้องรอคอย รอคอย อ่า ความสัมพันธ์นี้ ให้มันแบบ ได้มันชัดเจนขึ้นนะคะ เขาอยาก ให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจน มากขึ้นกว่านี้ และมีการรอคอยที่ ที่อยากจะเคลียร์ปัญหาหรือ อยากจะบอกความรู้สึกเออ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็คือแบบ เจ็บปวดหัวใจมากๆเลยอะเจ็บปวดหัวใจมากๆที่ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ แล้วก็ไม่กล้าบอกความรู้สึกอยากบอกความรู้สึกมากๆแต่สำหรับท่านที่ดิวกันแล้วเนี่ยเขาแบบเครียดมากเลย ทำได้แค่รอเวลาที่จะได้ action กับคุณนะแล้วก็สำหรับท่านที่ move on ไปแล้วเนี่ยโอ้โหคิดถึงคิดถึงมากๆเลยแล้วก็เจ็บปวดหัวใจแบบ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะมาดูฟังใจคนเงียบเขารักคุณจริงๆค่ะ Page of Cups มาบอกว่าเขารักคุณค่ะ เขารักคุณเพียงคนเดียวนะคะอยู่ในใจของเขามีเพียงคนเดียวแต่ความเงียบจึงทำให้ action อะไรไม่ได้ซึ่งเขาเจ็บปวดทรมานสุดๆในตอนนี้ Three of Cups หมายถึงว่าเขาอยากที่จะได้เจอกับคุณ อืม อยาก ถ้าเกิดมีประเด็นกันไป สาเหตุของการเงียบนะคะ มีประเด็นกันไปอะไรที่เข้าใจผิด เขาอยากจะเคลียร์ เขาอยากจะเคลียร์ใจ อยากจะพูด อยากจะบอก อยากจะขอโทษ หรืออยากจะมีการได้กลับมาเข้าใจกันใหม่ อยากได้เจอคุณตามงานตามอะไร หรือว่าอยากได้รักกันกับคุณนะ ได้รักกันกับคุณถึงขนาดขั้นถึงขั้นแบบชัดเจนเป็น อ่า คนรักกันแบบเปิดเผยอย่างเงี้ยนะคะ อืม แล้วก็ Six of Swords แต่ตอนนี้นะ ต่างคนต่างเงียบแล้วเขาก็คือเขาเงียบออกไปตั้งหลักอะนะคะ เงียบออกไปตั้งหลักประมาณว่า ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เงียบนะ ก็ดูกันหลายสถานการณ์นะ ถ้าคนที่ยังไม่ได้เงียบแล้วก็รอดูสถานการณ์ก่อนว่าจะ action ยังไงนะ แต่ถ้าคนเงียบเนี่ยรอดู หนีเขาก็เงียบเหมือนกัน หนีไปตั้งหลัก ตั้งหลักที่จะ action กับคุณยังไง คือเขาพยายามลืมคุณแล้วนะ อืมสำหรับคนที่เงียบนะ สถานการณ์ที่เงียบกันไป บล็อกกันไป หรือถ้าไม่ได้บล็อกก็คือเงียบห่างหายกันไปนะ เขาพยายามลืมคุณแล้วนะ แต่มันลืมไม่ได้ ก็กลับมาคิดถึงคุณอีก อยากที่จะ action อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ก็ลังเลอยู่ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ยังไง ดาบเยอะมากเลย มันดาบเยอะมาก โอ้โห นี่เห็นไหมเก้าดาบ เครียดมาก นอนไม่หลับเลยคุณ เขานอนไม่หลับเลยนะ คือตอนนี้เขาพักผ่อนน้อยมากเลย เพราะว่าในใจเขามีแต่เพียงแต่คุณเนี่ย เนี่ย แล้วก็มี Eight of Swords โอ้โห ดาบขึ้นมาสอ่าเขาเรียกอ่า พลังงานวันนี้ โอ้โห นะคะ อือหือโอ้โห โอ้โห คุณก็ทายสักที โอ้โห อือหือ อยู่นั่น <laughs> เขาก็รอฟัง โอ้โห อือหือ รู้อยู่คนเดียว <laughs> ไม่ขยายความ โอเค เดี๋ยวแม่หมอจะขยายความใหม่เลยนะ <laughs> เหมือนแม่หมอจะสับสนอะไรเปล่า นะ คือสถานการณ์แอบรักแอบชอบ ก็คือเงียบไม่กล้าบอกความรู้สึก อยากบอกความรู้สึกมากๆ คือชอบมากๆ รักมากๆเลย คือไม่คิดถึงใครเลยคิดถึงแต่คุณแบบอยากจะ action แต่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าบอก ไม่กล้าอะไรคิดเครียดมากในความสัมพันธ์อยากจะ action มากๆนะ แต่มันทำไม่ได้สถานการณ์อึดอัดมากๆ อาจจะมีความแตกต่างอะไรกันก็ว่าไปนะคะสำหรับผู้ที่ดิวกันแล้วคือสถานการณ์มัน action ไม่ได้จริงๆนะคะ อาจจะมีเหตุผลอย่างเอ่ออย่างอื่นคืออ่ะแตกต่างกันมาก อยู่ห่างไกลหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่นะ <laughs> อะไรก็แล้วแต่ก็คือเอ่ออุปสรรคและปัญหาของผู้ที่ดิวกันแล้วเนี่ยมีมากมากๆแต่เขารักคุณจริงๆ อยากชัดเจนกับคุณ แต่มันทำไม่ได้เขาก็เลยเครียดมากนอนไม่หลับสำหรับผู้ที่ move on ไปแล้วนะคุณเอ๋ยคิดถึงแต่คุณ คิดถึงแต่คุณในใจเขามีแต่คุณ แล้วเขาอึดอัดมากๆ มีความอยากที่จะชัดเจน มีความที่อยากที่จะเคลียร์ มีความที่อยากที่จะ แบบให้มันเป็นไปไปตามที่แบบ เอ่อ สถานการณ์ให้มันคลี่คลายมากกว่านี้ ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดนั่นเอง และตอนนี้เขาคิดถึงแต่คุณ คิดแต่เรื่องของคุณมากๆ นั่นเองนะคะ นี่คือฟังใจมาดูซิไพ่ฟังใจจะมาบอกว่า ไพ่ฟังใจนะคะ จะมาบอกว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรอีกนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตกรีด สับแล้วก็ตัดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะให้มันละเอียดละเอียดแตกๆจะได้แม่นยำนะคะ อืม สถานการณ์คือมันเล่นของสูง แล้วเขาเครียดมาก เขาว่าอยู่ในความ เขาเรียกว่าอยู่ใน ชีวิตของเขานะคืออยู่ในที่ ที่แบบอึดอัดนะ ไม่ว่า สถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะ เขาเครียดอึดอัดมากในเรื่องของความที่ยังมีคุณอยู่ในใจ คุณเหมือนแม่มดอะนะยายแม่มดหมายถึงว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขาจนเขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยเนี่ย แล้วมันเครียดมากอยู่ในกรงทอง ไม่สามารถออกมาจากกรงทองได้ เพราะว่ามันเป็นเล่นของสูง ต่างคนต่างมี commitment ซีเรียสจริงจังอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิด action กับคุณในเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาเป็นมีประเด็นกันได้ เขาก็เลยรอที่จะเอ่อ รอมีการรอที่จะแบบ เอ่อให้ให้สถานการณ์มันคลี่คลายขึ้น แต่เขาเอ่อ เขาก็อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะเนี่ยคนบ้านเดียวกันหมายถึงว่าอ่าคนบ้านเดียวกันถิ่นเดียวกัน หรือว่าอะไรที่มันคล้ายๆกันนะคะ มีความคล้ายๆกัน มีความที่แบบมีกันและกันอยู่ในใจนะคะ เขาก็อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต แต่ว่าก็ต้องอดทน ต้องอดทน ถึงแม้ว่าเขาจะรักคุณมากแค่ไหนก็ตาม และมากขึ้นทุกวันด้วยกับการเงียบเนี่ย การเงียบทั้งคู่ของทั้งคู่นะคะ เขาเอ่อรักคุณมากขึ้นทุกวัน เขารู้ใจหัวใจของตัวเองแล้วว่า การที่ห่างกันไปเนี่ยเขารักและคิดถึงคุณมากแค่ไหน แล้วเขาก็อยาก action มากๆ อยากที่จะให้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะมีเรื่องมหัศจรรย์ warp มาแบบเป็นคู่รักคู่ครองกันเลย ทีเดียวเชียวและนะคะ และนะคะคืออะไร <laughs> และนะคะนะนั่นแหละประมาณนั้นแหละเขาก็รักคิดถึงคุณมาก ทั้งรักและทั้งคิดถึงแต่สถานการณ์นะคุณทั้งคู่ต้องรู้ว่าสถานการณ์ของคุณมีปัญหามีประเด็นอะไรนะจ๊ะ ก็เลยยัง action ไม่ได้ตอนนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยปวดหัวมากเครียดมาก วิตกกังวลมากๆ ที่ action ไม่ได้มาดูซิว่า เขาฝากมาบอกอะไรคุณในวันนี้ด้วยไพ่โชคชะตานะคะ เอ่อเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะจ๊ะด้วยไพ่โชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ ไม่ใช่ฟ้าแวบๆนะจ๊ะ <laughs> โชคชะตาฟ้าแวบๆโชคชะตาฟ้าลิขิตนะจ๊ะเขาฝากมาบอกอะไรคุณ อุ้ยปวดหัวใจ ตัวเองฉันปวดหัวใจมากๆ แต่ว่ารักเนี่ยไม่มีวันตายนะ คือรักก็คือรัก ฉันรักเธอก็คือรักนะ แล้วก็ปวดหัวมากๆ รักไม่มีวันตาย ไปต่อกันนะ เห็นไหมแม่หมอบอกแล้ว แม่หมอบอกข้างต้นแล้วว่าเขาอยากจะไปต่อกับคุณนะ อยากมีชีวิต ที่มีคุณเนี่ย อยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะ อืมฉันน่ะยังไม่หายไปไหนเนาะ อยู่คนเดียวจริงหรือเปล่า เธออยู่คนเดียวจริงหรือเปล่า รอการเปลี่ยนแปลงอยู่นะแต่แต่ก็ไม่รู้จะเอายังไงดีอะ เราอะเติมเต็มซึ่งกันและกันนะ ฉันโหยหาความเต็มเต็ม เติมเต็มซึ่งกันและกัน แต่ตอนเนี้ยห่างกัน สักพัก ฉันอยากให้เธอไปกับฉัน ฉันเหงาคิดถึงรอ ยังคิดถึงอยู่มากมายนั่นเองนะคะ ก็จบไปในแรนดอมนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี